Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again here. สวัสดีผมกับผมนะอิซิโอชินเดอร์อยู่กับเกม War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทั้งใน Steam หรือว่าในเว็บหลัก War Thunder พี่คุณหาใน Google ก็เจอแล้ว หรือว่าจะใช้ลิงก์ใต้ล่างนี้ในการสมัครเกม และก็ดาวน์โหลดเกมนี้ก็จะเป็นคุณอย่างสูงอย่างมากนะครับผมเสียเวลาผมไม่เย็นมากนะครับผมวันนี้ก็ยังไม่ถึงคราของการ review patch นะครับผม 2.30 Hot Track นะครับผม ก็คือเราจะมาพูดถึงเรื่องของ event หนึ่งนะครับ นั่นคือ event ที่เรียกว่า Operation Winter 2020 นั่นเองนะครับ event นี้ครับเป็น event ที่ค่อนข้าง ถามว่ายากไหม ถ้าเทียบกับเจ้า event World War แล้วก็ event ครับของ ผมว่าส่วนตัวว่า event นี้ค่อนข้างง่าย เพราะว่าคุณได้สามารถกำหนดเวลาว่าตัวเองนั้นจะต้องทำถึงไหนถึงไหนในภายใน 2 วันนี้นะครับผม แต่ว่าในขณะที่อย่างอื่นเนี้ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่น ๆ ที่มันต้องคำนวณเองมากกว่านะครับ ทีนี้นะครับผม Operation Winter นะครับเป็น Operation ที่แบบว่าเราจะได้ของรางวัลมากมายถ้าคุณได้ทำนะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ทั้ง 3 หมวดหมู่นั่นคือเครื่องบินรถถังและก็เรือนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ตรงจุดนี้กันนะครับว่าเอ้ยมันต้องทำยังไงบ้างหรืออะไรยังไงบ้างนะครับ ผมจะอธิบายกันก่อนละกันนะครับ ว่าแต่ละอย่างนั้นนะครับ ผมมันจะได้รับรางวัลอะไรบ้างหลักๆนะครับ ผมผู้คุณนะครับอย่างแรกเลยก็คือผู้คุณนะสามารถที่จะมาดูได้ที่ตรงนี้นะครับโปรไฟล์ตัวเอง แล้วก็กดที่sorry กด achievement นะครับ แล้วก็มาดูที่คำว่า operation winter ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงช่องนี้มันจะเป็นช่องบอกว่า ถ้าคุณถึงทำถึงตรงจุดนี้แล้ว คุณจะ ได้อะไรบ้างนะครับผมถูกต้องครับทุกท่านนะครับ มันก็คือการสะสมดาว แต่ว่ามันเป็นการสะสมดาวเฉยๆนะครับ ไม่ใช่การแลกคุณเพียงแค่สะสมเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้ของรางวัลตามที่มันกำหนดไว้อะไรประมาณนี้ถึงขั้น 5 คุณก็ได้เครื่องบินแล้วถึงขั้น 10 คุณได้รถถังอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะแบ่งเป็นแท้งแท้งเครื่องบินแล้วก็เรือ 3 อย่างนี้นะครับโอเคนะ ต่อมานะครับคำถามต่อมาก็คือ เราจะได้อะไรบ้างนะครับผมในหมวดหมู่ของ รถถังนะครับแท้งกันก่อนละกันนะครับแท้งเนี่ยนะครับเราจะได้รถถังนะครับในตอน สะสมได้ 5 ดาวนะครับจะได้ EBR 75 นะครับแรง3ทางฝั่งของ ฝรั่งเศสนะครับที่ด้านหน้าด้านหลังมันคล้ายๆกันเลยนะครับโอเคนะตัวนี้ก็ลองหาดูได้นะครับส่วน 10 ดาวนะครับก็จะได้เจ้าคลาส 3P นะครับเยอรมัน event นะครับไม่ใช่พรีเมียมนะครับอยู่ใน rank 6นะครับต่อมาครับในส่วนของเครื่องบินนะครับในสะสมดาวถึงดาวที่ 5 นะครับจะได้ RO 57 Floridiama นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องบินพรีเมียมของทางฝั่งอิตาลีนะครับ rank 2แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเครื่องบินทางฝั่งของโซเวียตนะครับนั่นคือมิก21 PFM นะครับเป็นตัว event นะครับตัว rare ตัวนี้ผมการันตีค่อนข้างโอเคอยู่นะถ้าใครลองสังเกตดู ต่อมานะครับในส่วนของเรือนะครับ 5 ดาวนะครับจะได้ท้าย K8 นะครับเป็นเรือของญี่ปุ่น rank 2พรีเมียมนะครับแล้วก็ 10 ดาวจะได้ USS Baltimore CA 68 rank 5 ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับตัวนี้อันนี้เป็นตัว rare เฉยไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็จะมีข้อของทั่วไปนะครับเป็นไม่ว่าจะเป็น Decals แล้วก็ Decoration แล้วก็ Camouflage อะไรประมาณนี้ปะปายกันทั่วๆไปนะครับโอเค ทีนี้นะครับเราก็จะมาส่วนตรงที่ว่าเราจะทำไงถึงได้ดาวนะครับ เราจะมาเน้นตรงของรถถังกันก่อนละกันนะครับผม อันนี้ผมทำไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวอย่างให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพยายาม ทำคลิปให้เร็วที่สุดเท่าที่ไปได้ เพราะว่าผมอยากจะลงเร็วๆ แล้วก็ทุกท่านจะได้ไปหาข้อมูล เห็นเริ่มมีคนเริ่มงองแงแล้วนะครับ โอเคครับผม รถถังนะครับ รถถังเนี่ยนะครับ คุณต้องใช้ rank 3โอเคถูกปะนะครับ แล้วทีนี้มาครับภารกิจของคุณเนี่ยครับผม คุณต้องทำภารกิจเพียงแค่ 3 ใน 5 ภารกิจเท่านั้นเอง คือแค่คือคุณทำเพียงแค่ 3 ภารกิจก็ได้ดาวแล้ว 1 ดาวนะครับ ภารกิจมีอะไรบ้างนะครับผม อันดับแรกเลยก็คือ destroy 50 player นะครับทำลายรถถังข้าศึกหรือทำลายเครื่องบินข้าศึกครับที่เราจะใช้ AA ก็ได้ยิงขึ้นไปนะครับผม อันนี้ก็ทำลายนะครับ เป็นต้องเป็น player เท่านั้นนะครับ 50 คัน ไม่มีการ ลดทอนบั่นทอน AB RB SB เลยทั้งสิ้นดังนั้นก็เท่ากับว่าคุณเล่น AB RB SB ก็ถือว่าพอๆกันนั่นเองนะครับผม 50 คันที่ Player Control AI ไม่นับนะครับ ต่อมานะครับผม Gain 11 Victory ก็คือสะสมชนะนะครับ 11 ครั้งนะครับ โดยที่มี Activity นะครับ 70%ขึ้นไปนะครับ ต่อมานะครับผมภารกิจที่ 3 นะครับ ยึดจุด 15 ครั้งนะครับ อันนี้ก็ชิวๆสบายๆนะครับผมวิ่งไปแล้วก็ยึดจุดเท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับภารกิจที่ 4 นะครับผม อันนี้ก็คือค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ใน AB นะครับ คุณต้องทำลายรถถัง Player นะครับผม หรือว่าเครื่องบินหรืออะไรแล้วแต่ที่เป็นยานรบที่มี Player ควบคุมนะครับ ทั้งหมด 12 คัน 12 ลำอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน RB ก็คือ 6 คัน SB 6 คันเช่นกันนะครับ ที่คำว่า Player Control ก็คือรถถังหรือว่าเครื่องบินนะตามแต่นะครับผมที่ผู้เล่นเป็นคนควบคุมนะครับ แต่ว่าในส่วนที่ต้องเป็นตัวของเรา นั่นคือตัวของ Player นั่นคือต้องเป็นรถถังเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณเล่นเครื่องบิน มันจะนับเป็นของเครื่องบินนะครับ โอเคนะ สุดท้ายก็คือ Assist นะครับ ทั้งหมด 25 ครั้ง ก็คือช่วยเหลือก็คือเพื่อนนะช่วยยิงเรามานะครับผมประมาณนี้ ส่วนต่อมานะครับผมเครื่องบินนะครับ เครื่องบินนี้ก็ค่อนข้าง ไม่ยากเท่าไหร่เท่ากับถ้าเทียบเท่ากับรถถังนะครับ ภารกิจแรกนะครับผมนั่นคือรถทำลายเครื่องบินศัตรูนะครับผม 40 ลำนะครับ หรือถ้าเราเล่นเครื่องบินและฟาร์มพื้น ถ้าเป็น player ที่เป็นรถถังนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณ 40 คันนะครับผมถ้าเป็น AB RB 20 คัน SB 14 คันนะครับผม แล้วก็ชนะ 9 ครั้งโดยที่มี Activity มากกว่า 60% นะครับ แล้วก็ drop bomb นะครับ หรือว่าทิ้งระเบิดนะครับจำนวนมวลนะครับ มวลการระเบิดถึง 10 ตันเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ค่อนข้างง่าย อันนี้ ส่วนต่อมาคือทำลายเครื่องบิน 12 ลำภายในตาเดียว หรือ ใน RB คือ 4 ลำ ใน SB ก็คือ 3 ลำนะครับ ภายในตาเดียวเท่านั้นนะครับผม Assist นะครับผมทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ ประมาณนี้นั่นคือภารกิจสุดท้ายนะครับ นี่คือภารกิจของทางฝั่งของเครื่องบินนะครับ ต่อมาครับภารกิจของเรือนะครับ เรือนี้ก็ส่วนตัวว่าผมไม่ทำอยู่แล้ว ผมไม่เอา <laughs> แต่ก็ตามนั้นเห็นว่าหลายคนบอกว่ามันก็พอๆกับรถถังก็คือต้องใช้เวลาในการปั่นเท่านั้นเองนะครับ ภารกิจแรกของเรือก็คือภารกิจทำสร้างความเสียหาย 30,000 damage นะครับผมโอเคนะก็คือใช้พวกยานพวกเรือนะครับในการสร้าง damage ให้กับศัตรูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชนะ 9 ครั้งโดยที่มี activity มากกว่า 50%ผมเชื่อว่า 9 ครั้งเนี่ย ผมว่ามันยังไงสุดท้ายกันก็ 50% อยู่แล้วนะครับผม Capture 7 ครั้งนะครับ อันนี้ ส่วนต่อมานะครับผมก็คือทำลายข้าศึกนะครับ โดยใช้ตอร์ปิโด 5 ครั้งนะครับ จะใช้เรือก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ เครื่องบินก็ได้ที่ติดตอร์ปิโดได้นะครับผม อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ต่อมานะครับผมนั่นคือเป็นที่1นะครับใน แมตช์นั้นนะครับ ก็คือติดอันดับ1นะครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ง่ายปะวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าคุณตั้งใจมันก็ง่ายอยู่แล้วแหละนะครับสำหรับภารกิจนี้แต่ว่าส่วนตัวว่าผมไม่ทำนะครับ ก็ส่วนสุดท้ายนี้นะครับสำหรับภารกิจทั้งหมดทั้ง3อย่างนี้3หมวดนี้เรียกว่า3หมวดนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นไปตามหมวดหมู่ คุณอยากได้รถถังคุณก็ต้องทำดาวรถถัง คุณอยากได้เรือ คุณก็ต้องทำดาวเรือ คุณอยากได้เครื่องบิน คุณก็ต้องทำดาวเครื่องบินเท่านั้นเองนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ คุณจะมีเวลาประมาณ 2 วันนะครับ ให้เริ่มนับตั้งแต่6โมงหา6โมงเย็นนะครับ และจนถึงอีก 2 วัน6โมงเย็นในอีก 2 วันข้างหน้านะครับผมประมาณนี้ให้จำตรงจุดนี้ไว้นะครับ เพราะว่ามันก็คือเวลาระยะเวลาที่คุณสามารถทำได้ใน1ดาวนั้นนะครับผมอย่างอันเนี้ยนะครับผมเนี่ยนะครับวันที่1นี่ผ่านไปแล้วนะครับ วันนี้คือตอนที่ผมทำเนี่ยคือวันที่2นะครับ เป็นดาวที่2จะมีเวลาถึง6โมงเย็นของวันนี้นั่นคือวันที่ 20 จนถึงวันที่ 22 ธันวาตอน6โมงครึ่งนะครับผมโอเคนะ event นี้นะครับผมมันก็จะไปสิ้นสุดนะครับผมวันที่ 11 มกราคม 2564 นะครับนั่นคือปีหน้าเลยนะครับผมวันที่ 12 ก็วันเกิดผมแล้วนะ <laughs> ก็นั่นแหละตามนั้นทุกท่านนะครับผมหวังว่าจะเข้าใจนะครับว่าภารกิจพวกนี้มันไม่ได้ยากและก็มันก็ไม่ได้ง่ายเช่นกันนะครับ เพียงแค่ว่าคุณต้องมีเวลาหลายท่านที่มีปัญหากันเพราะว่าส่วนใหญ่นั้นจะไม่ค่อยมีเวลาในการปั่นมันนะครับ แต่ก็ อย่าลืมนะครับว่าทุกหนทางมันมีทางออกอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่มีเวลานี่ครับผมตรงนี้ purchase นะครับผม ก็คุณสามารถซื้อดาวได้นะครับในราคาที่ 999 โกนะครับผม ก็ถ้าคุณอยากได้ทั้งหมดเลยก็ลองคูณไปแล้วกันนะครับว่าเนี่ยนะครับผมทั้ง3หมวดนี้นะครับก็คูณ 999 คูณด้วยกับ30 ดาวนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับที่คุณต้องเติมนะครับโกก็คือเงินเติมเข้ามาก็คือเงินทองนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ตามนี้ทุกท่านนั่นคือ choice สำหรับคนที่ขี้เกียจแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะทำกิจกรรมแต่อยากได้ของใน event นี้นะครับ ประมาณนี้นั่นเองนะครับหวังว่าจะเข้าใจและกับภารกิจตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับ event Operation Winter นี้นะครับ มันก็จะเป็นข้าวของเป็นของ event นะครับ ที่คุณสามารถที่จะเอาไปขายได้ในบางชิ้นนะครับ อย่างพวก rare ซะมากกว่าที่จะเป็นบางชิ้นจริง ๆ ที่คุณสามารถเอาไปขายได้นะครับ ก็แล้วแต่กันไปว่าบางคนนั้นจะเอาไปเล่นหรือว่าอาจจะไปขายก็แล้วแต่กันนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมน่ะ ผมน่าจะ เล่นอยู่แล้วนะครับผมแต่ทีนี้มันก็ต้องดูเวลาหน่อยว่ามันจะได้ตามmodify เต็มตอนไหนก็ review ตอนนั้นนั่นเองนะครับ หวังว่าจะเข้าใจสำหรับหลายท่านนะครับที่การ review ของผมนั้นมันค่อนข้างจะล่าช้ากว่าชาวบ้านเขานั่นเพราะว่าผมต้องปั่น modify มันด้วยนะครับ โอเคนะ โอเคทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับหลายท่านนะครับ ที่กำลังคิดจะทำ event นี้อยู่นะครับ แล้วก็ผมจะพยายามลงให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้สำหรับในคลิปนี้เลยนะครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับครั้งนี้ก็ Auf Wiedersehen สบายสบายสบายไปครับทุกท่าน event นี้ครับ Happy Hunting ครับผม